ร่วมจัดไปโดย Shell Advance Sing Corporation
จากเด็กหนุ่มขี้อายสู่นักกีตาร์แชมป์โลกคนแรกจากเอเชีย เบิร์ตเอกชัยเจียรกุล คืออีกหนึ่งสุดยอดความภูมิใจที่พิสูจน์ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เขาพูดเสมอว่าผมมีพรสวรรค์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือคือความตั้งใจและการฝึกซ้อม วันนี้คุณจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นในมุมที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน จัดไป
คุณเบิร์ตเอกชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับทางรายการผมนะฮะ
ยินดีมากครับ
ความสำเร็จเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่ากว่าที่จะเป็นคนไทยแล้วไปเฉิดฉายในเวทีระดับโลกในการแข่งขันกีตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อปีที่แล้วเป็นอย่างไร แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเขาคล้ายๆกับกีฬาเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่ามีอะไรบ้างแต่จริงๆตอนป หนึ่ง เป็นผู้รักษาประตูเป็นโกเป็นโกฟุตบอล
ครับคือมีความชอบส่วนตัวครับพี่คือ
อ่า
ผมแบบเห็น ตอนนั้นเห็นหนังสือกีฬาแล้วเอียนวอลเกอร์ลงหน้าปก
เอียนวอลเกอร์
ของสเปอร์
อ่า
ลงหน้าปกแล้วโอ้โหถุงมือมันเท่มาก
อยากใส่ถุงมืออ่ะ
อยากใส่ถุงมือ
เริ่มเป็นอะไรเกี่ยวกับมือนะฮะตอนนั้น
มันสวยมากก็เลยอยากอยากเป็นผู้รักษาประตูเพราะถุงมือมันสวย
อ่า
ก็เลยเล่นมาตลอดตั้งแต่ป หนึ่ง
ครับที่ที่ผมอยากคุยวันนี้ก็คือ กีฬากับดนตรีมันเหมือนกันมากมันเหมือนกันตรงที่มันมีมันมีความเชื่อคนคิดว่าการที่เราจะไปเป็นนักดนตรีหรือว่านักกีฬาระดับโลกเราต้องมีพรสวรรค์
ครับ
แต่ล่าสุดคุณออกมาเขียนหนังสือบินเหมือนนก Fly Like a Bird
ครับ
โดยบอกว่าพรสวรรค์แค่เปอร์เซ็นต์เดียว
ครับ
อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คืออะไร
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความพยายามเพราะผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในด้านไหนก็ตามไม่ว่ากีฬาหรือว่าดนตรี ขอแค่มีพรแสวงครับผมว่าชนะพรสวรรค์ต่อให้ถ้าคุณมีพรสวรรค์แต่ถ้าคุณไม่ฝึกซ้อม ไม่ฝึกตัวเองเนี่ยพรสวรรค์มันก็ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นผมเชื่อว่าครับผมเชื่ออย่างนั้น
เหรอ จริงๆเหรอ
ใช่เพราะตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยเป็นคนขี้อายมากเป็นคนที่ออกหน้าชั้นอ่านหนังสือกระดาษเป็นอย่างมือสั่นเนี่ยพี่แชมป์
เออ
แล้วปัจจุบันผมต้องมาเล่นกีตาร์คลาสสิกซึ่งโอ้โหมันต้อง control ทั้งนิ้วทั้งอะไรความสมาธิ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบตรงกันข้ามเลยกับบุคลิกของผมแต่ผมพยายามทำตรงนั้นด้วยการออกเวทีบ่อยๆฝึกซ้อมบ่อยๆให้มีความมั่นใจซึ่งผมก็ทำได้ซึ่งอันนี้เป็นเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นพรพรแสวง
ฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าอ่ะ คุณเป็นคนชี้ทางสว่างนะฮะว่าไม่เก่ง
อือฮึ
ได้ดีได้
ครับ
ได้ดีระดับ world class ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องซ้อม เยอะแค่ไหนผมใบ้ให้ ซ้อมเท่านอนนะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
คุณซ้อมยังไงครับเบิร์ดครับ
ก็ซ้อมถ้ามีเวลาว่างทั้งวันก็ซ้อมทั้งวัน
อ่า
คือผมมีความเชื่อว่าอ่าคนเราเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จระดับพื้นฐาน คุณก็ตั้งใจซ้อมแบบพื้นฐานประมาณวันละชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า ใช่
แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย คุณก็ต้องทุ่มเทอย่างคนระดับโลกก็ทำกันคุณต้องเหนื่อยคนอื่นคุณต้องทุ่มเทมากกว่าคนอื่นนั้นผมก็เลยต้องซ้อมหนักกว่าคนอื่น
ครับ แปดชั่วโมง
ใช่หรือว่ามากกว่านั้นก็เคยมาแล้ว
โดยเฉลี่ยคือแปดชั่วโมง
โดยเฉลี่ยครับ ครับ
เป็นเวลาเป็นสิบสิบปี
เพราะว่ามันไม่มีทางลัดครับดนตรีไม่ใช่ มาม่ากึ่งสำเร็จรูปใส่น้ำกินได้เลยมันต้องซ้อมบ่มเพาะมาเรื่อยๆ
อ่า มันต้องบ่ม
ใช่
มันต้องผ่านไอ้ช่วงที่เราเป่าแล้วเขาบอกว่า หยุดเถอะ
<laughs> ต้องผ่าน
ต้องมีต้องมีมุมอย่างนั้น
นี่ผมก็โดนผมก็โดน
อ่าเดี๋ยวก่อนคือเริ่มเล่นเริ่มเล่นกีตาร์เนี่ย เพราะอะไร
ผมเริ่มเล่นเพราะว่าผมได้รับแรงบันดาลใจจากบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงชะตาชีวิตคือวันหนึ่งเนี่ยผมนั่งอยู่ในห้องดนตรีประมาณม
เออ
หนึ่ง ตอนอยู่ม หนึ่ง
มหนึ่งตอนนั้นประมาณสิบสิบสามสิบสองสิบสาม
สิบสิบสามใช่เมื่อก่อนคือเป็นทรัมเป็ตเมื่อก่อนเล่นเด็กในวงโยแต่พอม หนึ่ง ปุ๊บเนี่ย ก็ได้เห็นรุ่นพี่คนหนึ่งเด็กวงโยนี่แหละเอากีตาร์คลาสสิกมาเล่น
อ่า
รู้สึกเฮ้ยเครื่องดนตรีนี้มันมีเสน่ห์มากเลยนะ
ครับ
เพราะมันเล่นได้หลายๆเสียงในเวลาเดียวกัน
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาเป็นแรงบันดาลใจว่าอยากเล่นเครื่องนั้น
อืมเมื่อกี้แอบเหลือบไปเห็นเล็บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเล็บของนักกีตาร์ระดับโลกเล็บยาวนะฮะ อะไรเนี่ยคุณผู้ชมกล้องซูมสิ เฮ้ย
โอเค
อะ
เล็บ
อะผมว่าผมเพ้นเล็บนี่แปลกนะ อะไรเนี่ยเบิร์ด
อันนี้ถ้าเล็บนิ้วนางคือนิ้วอื่นนะบอกก่อนเป็นเล็บธรรมดาเลยครับแต่ว่านิ้วนางเนี่ยมันจะเป็นการต่อเล็บของเบิร์ดจะใช้ลูกปิงปอง
อ๋ออ่ะไม่เข้าใจ
ลูกปิงปองที่เขาใช้ตีนี่แหละครับลูกปิงปองเลย แล้วก็ตัด
แล้วแล้วแล้วตัด
แล้วตัดแล้วก็มาแปะอ่าใต้เล็บ เพื่อเล็บมันจะได้รูปทรงมันเป็นอย่างเงี้ยโค้งๆเพราะว่าเล็บจริงผมไม่เป็นอย่างนี้ได้เลยต้องใช้อุปกรณ์
มันจะเหมือนกับเป็นครึ่งวงกลมเนี่ย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเวลาดีดเนี่ยมันจะมี position
เห็นแล้วเหมือนหอยเชลล์เลยนะ
อ่าอะไรคือมันจะดูตลกแต่ว่าจุดประสงค์หลักคือไม่ใช่ความสวยงามเพราะมันทุเรศมากเลย <laughs> แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยมันเสียงมันดีคือจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าถ้าเสียงเล็บนิ้วนาง นี่คือนิ้วนางนะฟัง
โอ้มันนวล
ใช่
มันเนียน
ถูกต้องอันนี้อันนี้คือกระแทก เพราะนิ้วก้อยผมไม่ได้แต่งแต่ว่านิ้วนาง
เออ แล้วทำไมไม่ทำมันทั้งห้านิ้วเลยอ่ะ
เพราะนิ้วก้อยเราไม่ได้เช่นเราไม่ได้เล่นเราใช้แค่นี้คือเสียงเนี่ย
อ๋อ
มันจะกลม ถ้าไม่ทำ มันมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย เสียงมันจะแหลมแล้วซึ่งมันไม่เพราะถ้าเป็นกีตาร์เนี่ยเขาดูที่เรื่องโทนออกมาเหมือนเหมือนคนร้องเพลงครับต้องเสียงนุ่มเสียงเพราะ
คือไม่ใช่แค่สักแต่แหกปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องมีเสียงหล่อๆละ
อ่าอะไรประมาณนั้น
ละมุน
ใช่ครับ
อ่าโอเคแต่คุณเป็นคนระดับโลกเนี่ย กีตาร์คุณก็ไม่ใช่จะไปซื้อตามห้องตามห้างธรรมดาได้นะฮะ
ครับ
เนี่ยนี่แตะนี่นี่ผมแอบแตะนี่เขาไม่ให้เขาไม่ให้ไม่ให้ผมแตะแล้วฮะเนี่ย
แล้วหันหันหลังหันหลังแตะได้
คุณผู้ชมตัวนี้ผม ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีคนไปเยี่ยมที่บ้านคุณเยอะเอาเอาเป็นว่า ซื้อบ้านซื้อรถได้อ่ะเจ็ดหลักอ่ะผมพูดแค่นี้แล้วกัน
ครับ
เจ็ดหลัก
ก็คือมันเป็นเราเป็นนักดนตรีเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีต้องดีที่สุดเหมือนนักแข่งรถก็ต้องหาอุปกรณ์ที่ดีที่สุด
ครับ
รถที่ดีที่สุดผมเหมือนกันนักกี
ผมดูไม่ออกผมผมผมเป็นคนนะอ่ะมันมันแตกต่างกับกีตาร์ที่ผมเห็นอันละหมื่นกว่าบาทยังไง
อ่า รูปทรงรูปทรงไม่แตกต่างมันจะเป็นโครงสร้างทั่วๆไปแต่ข้างในเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่เขาออกแบบมาเพื่อให้เสียงมันดังกว่ากีตาร์ปกติ
ให้มันดัง
ใช่ถ้าถ้าเปรียบเทียบกีตาร์ทั่วๆไปมันจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวเนี้ย เสียงมันจะดัง มันจะดังกังวานมากกีตาร์ทั่วๆไป
มันดังเพราะไม้หรือมันดังเพราะอะไร
เอ่อไม้ด้วยครับแล้วก็องค์ประกอบโครงสร้างข้างในเป็น bracing ข้างในเนี่ยถ้าถ้าแบบว่าแกะไม้ออกมาดูจะเห็นโครงสร้างข้างในว่าทุกอย่างมันตอบสนองเรื่องเสียง
อ่ะแกะเลยนะฮะ
แต่
อันนี้ทำที่เยอรมัน
เยอรมันครับ handmade
ความละเอียดของคนทำคุณผู้ชมครับ ปีหนึ่งทำได้เพียงห้าตัว
ห้าตัวแล้วทำทำที่บ้านเขาคนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวทำที่บ้านคนเดียวไม่มีเครื่องมือใช้มืออย่างเดียวทุกอย่าง
handmade
handmade ทุกอย่าง
คือประกอบ handmade ทั้งหมดขึ้นมา
ทั้งหมดเลยครับ
ปีหนึ่งมีแค่ห้าตัว
ห้าตัวเท่านั้น
มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้ครับคือ waiting list หรือว่าต้อง
ต้องมีพรสวรรค์
ต้องต้องรอยี่สิบปีกีตาร์ตัวนี้นะครับ
บ้า
waiting list จริงพี่แชมป์ไปสั่งปุ๊บเนี่ยต้องรอยี่สิบปีกว่าจะได้
ร้อยยี่สิบปี
ใช่อันนี้ทำมาเรื่องปกติเพราะว่าคนสั่งกันทั่วโลกแล้วมันมีแค่ปีละห้าตัวเท่านั้น
แล้วคุณไปเอาวิธีไหนไปนั่นมา
อ่าอันนี้เบิร์ดได้มาเพราะว่าจริงเบิร์ดมีสองตัว
โอ้โห
แอบเล่าเนี่ยคือมันเป็นความ
คุณไปจีบลูกสาวคนทำมาเด็กอ่า
<laughs> มันเป็นมันเป็นเป็นหนึ่งในความใฝ่ฝันที่เบิร์ดอยากได้มากและเบิร์ดก็ได้คือตอนแรกเนี่ยเราสั่งไปแล้วประมาณห้าปีรอมาห้าปีไม่ได้เลยเราพยายามไปหาเขาทุกทุกปีทุกปี
ต้องไปหาถึงบ้านด้วย
ใช่ตอนนั้นเบิร์ดอยู่ที่ออสเตรียแล้วบ้านเขาอยู่มิวนิกมันใกล้กันก็นั่งรถไฟ
อ๋ออยู่ที่เยอรมัน
อยู่เยอรมันมิวนิกก็คือ
แล้วบ้านเขาเป็นยังไงอ่ะ
บ้านแบบในป่าเลย ในป่าแบบว่าเป็น artist มากในป่าอยู่ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าไม่มีทีวีไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยจริงดิเขารู้จักเราไหมว่าเราเป็นไง
ใช่เขาเป็นคน ตอนแรกไม่รู้จักไม่รู้จักแล้วก็ไปเล่น
ผมให้ผมเดาคุณไปเล่นกีตาร์โชว์เขาเด็กเขาเลยยอม
ใช่ ใช่ต้องเล่นคราวนี้ตอนแรกเล่นไม่ไม่ยอมรับแต่เราก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือคุณเดินเข้าไปเจอเขาเสร็จคุณหอบกีตาร์ไปตัวหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม
เอาเล่นกีตาร์เขาเราไปที่บ้านเขา
แล้วเราก็เล่นให้เขาฟัง
ใช่
คำแรกที่เขาพูดเขาพูดว่าอะไรเขาชื่อมิสเตอร์อะไร
ก็ เอ่อแมทเชสดัมมันดัมมัน
โอ้ชื่อยังอ่านยากเลยนะดามัน
แล้วก็ ดัมมันแล้วก็
ดามัน ดามัน
<laughs> ดัมมัน
ดามันอ่า
อ่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนยังไม่รู้ว่ากี่ปีก็เฉลี่ยตอนนั้นบอกประมาณสิบ สิบสองปีจำได้ ผมกลับบ้านนั่งรถไฟจะร้องไห้สิบสองปีนี่มันนานมากนะครับ
นานมากเลย
จนวันหนึ่งเนี่ยผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่เยอรมันแล้วเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาสั่งกีตาร์ตัวนี้ประมาณสิบหกปีแล้วไม่เอาจะถึงคิวไปเอาแล้ว แล้วเขาไม่เอา
บ้าจริงดิ
ใช่ตอนนั้นไม่มีไม่มีตังค์ไปเอาเขาบอกเหมือน financial ไม่พร้อมเขาไม่เป็นไรแต่ผมซื้อเองแล้วเราก็บวกกำไรเขานิดนึงค่ารอ
อ๋อ
ใช่ก็ได้ตัวนี้มา
นี่คือตัวแรก
ตัวแรกพอตัวที่สองปุ๊บผมมาใช้ตัวนี้จะแข่ง จี เอฟ เอ ได้ปุ๊บแล้วไปแข่ง จี เอฟ เอ อะไรกันนี้ได้ชนะเลยได้แชมป์
อ่า
พอได้แชมป์ปุ๊บผมก็โทรไปบอกกีตาร์ช่างทำคนเนี้ยเนี่ย
ดัมมันอ่า
ว่าได้รางวัล จี เอฟ เอ ที่หนึ่งเขาบอกเดือนหน้ามาเอากีตาร์ได้เลย
อ่า
ทั่วตัวเพราะเหมือนเขายอมรับเราแล้ว
โอเค
ว่าได้แชมป์ จี เอฟ เอ นี่คุณสมควรที่ได้กีตาร์ของเขา
โอ้โห
ก็เลยเป็นที่มาของกีตาร์สองตัว
คือ จี เอฟ เอ็ม มันเป็นถ้าพูดง่ายมันเป็นมันเป็นฟุตบอลโลกของการแข่งขันกีตาร์คลาสสิก
ใช่ ถูกต้องครับทุกคนยอมรับหมด
นะ
ก็เป็นที่มา
ก็จากจากหกปีเหลือหกเดือน
ใช่ <laughs> ก็ถือว่าผมกล้าพูดเลยผมเป็นคนอาจจะเป็นคนเดียวในโลกที่มีกีตาร์สองตัวเนี่ยภายในปีเดียวที่ได้มา
สุดยอด
ครับ
มาคุยกันถึงรายการซึ่งทำให้คุณได้ตัวนี้เอาแล้วได้ตัวอยู่ไหนตัวล่าสุดอยู่ไหน
อยู่บ้านเหมือนกัน
อยู่บ้านเหมือนกันต้องอยู่ในตู้เซฟไหม
ใช่แต่ ไม่ไม่ก็ <laughs> เขาไม่มีใครรู้ว่าราคาแพง
อ๋อ
<laughs> ก็นอนนอนกองกองผมมีกีตาร์หลายตัวก็วางวางเรียงกันไว้
คือรายการเขาเรียกว่า จี เอฟ เอ แปลมันมันย่อมาจาก
จี เอฟ เอชื่อย่อ Guitar Foundation of America
เหมือนกับเป็นมูลนิธิมูลนิธิ
ใช่สมาคมอะไรประมาณนี้
สมาคมกีตาร์แห่งอเมริกา
อ่า แห่งอเมริกา
มันยิ่งใหญ่กว่ารายการอื่นยังไงที่เขาบอกมันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
มัน มันยิ่งใหญ่เพราะว่ารางวัลที่เขาให้เนี่ยพี่มันเป็นอาจจะเป็นรายการแข่งขันดนตรีรายการไม่กี่รายการในโลกที่ให้ทัวร์คอนเสิร์ตประมาณหกสิบทัวร์หลายๆประเทศทั่วโลก
อืม
พร้อมอัดแผ่นเสียงกับค่ายเพลงคลาสสิกชื่อดัง
อืม
แล้วก็เล่นที่คาร์เนกีฮอลล์ด้วย
คาร์เนกี้ฮอลล์นี่เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าถ้าคุณเล่นดนตรีเนี่ยชีวิตหนึ่งคุณต้องบอกก่อนตายผมอยากไปเล่นที่นั่น
ถูกต้องครับ
คุณเป็นคนแรกเลยใช่ไหม
ของเอเชีย
คนแรกของเอเชีย
ที่ได้แชมป์
ที่ได้แชมป์รายการนี้และเป็นคนแรกเลยเหรอที่ไปลงครั้งแรกแล้วได้แชมป์ด้วย
ครับ เออไม่ผมไม่แน่ใจแต่เฉลี่ยแล้วใช่ประมาณคืออย่าง แชมป์ปีก่อนๆเนี่ยอย่างน้อยต้องแข่งมาสองครั้งอ่ะต้องมีสองครั้งถึงได้แชมป์ลองลองทุกปีอ่ะก็จะได้
อืมอืมอืม รอบชิงต้องเล่นครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เลย
ใช่ครับเป็นโชว์คือรอบชิงเนี่ยจะมีแค่สี่คนที่เข้ารอบชิงนะครับ
ครับจากห้าหกสิบคนใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับก็คือรอบชิงสี่คนทุกคนเล่นครึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นเป็น free choice music คือเล่นอะไรก็ได้เราจัดโปรแกรมไปว่าจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นหนึ่งในท่อนของเพลง
ในการแข่งขันครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อเมริกาเนี่ยเขาวัดในการเป็น number one in the world เขาวัดเขาวัดจากอะไร
การแข่งขันดนตรีเนี่ยคลาสสิกมันจะมีประมาณสามหัวข้อหลักๆครับอันแรกคือเทคนิคที่พี่แชมป์บอกความถูกต้องความชัดเจนของโน้ตต้องมาเทคนิคต้องดีอันที่สองคืออันนี้สำคัญการตีความหมายบทเพลงคือการเข้าใจดนตรีคลาสสิกที่แท้จริงอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยม
เทคนิค
ดนตรีเนี่ยมันเป็นเหมือนการ test อาหารนะครับพี่
ใช่มันเหมือนศิลปะ
ใช่ว่าเราจะชอบไม่ชอบกรรมการอาจจะไม่ชอบเราก็ได้มันมันแล้ว
เราอาจจะเก่งกว่าแต่กรรมการอาจจะบอกไม่ชอบแบบนี้
ใช่ถูกต้องสไตล์นี้ไอ้นี่คุณเล่นเร็วเกินไปนะมันไม่ควรจะเล่นเร็วขนาดนี้คุณเทคนิคเกินไปมันควรจะมีความไพเราะมากกว่านี้
อืมกรรมการมีกี่คนครับ
อ่า ตอนนั้นประมาณสิบคนครับแต่ว่า จี เอฟ เอ ก็ถือว่าเป็นกรรมการเซตที่ทรงคุณวุฒิมากๆก็เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นถ้ารายการอื่นอาจจะมีเรื่อง ผมไม่อยากพูดว่าเป็นเรื่องมาเฟียหรือว่าเรื่องการให้ลูกศิษย์ตัวเองได้แชมป์อะไรเงี้ย
มี
มีเหมือนกันนะ
มีมีแน่นอนคือคือล็อก
มีครับ อ่า
หรือว่าสายไหนมาสายไหนสถาบันไหนอ่ะมีอยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นรายการที่เขาเรียกว่าโปร่งใสที่สุด
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ
อืม
ถูกต้องครับ
วันนี้เขาไม่รู้เรื่องนะฮะผมจะเปิดคลิปกีฬาให้เขาดูสักสี่ห้าประเภทว่าจะแสดงออกผ่านดนตรียังไง